สบายดีสวัสดีท่านผู้ชมมื้อนี้กามาพบพ้อกับสาวลงอีกแล้วเนาะ มื้อนี้อันสาวลงกาสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่ง ไปเบิ่งอันเขาเจ้าเฮ็ดน้ำข้าวปุ้น เราสิเฮ็ดอันไปแจกน้องๆนักเรียน มื้ออื่นพู้นแหละแล้วอันสิลงไปแจกกะมื้อนี้เขาเจ้าอันพากันเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นไว้สาวลงกะสิไปซอยเวียก กะคือสิบ่หลายดอกเวียกกะ ไปซอยเวียกเขาน้อยหนึ่งแล้วก็สิทา ถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่ง อันส่วนที่ว่าไปแจกก็คือเงินลูกลาวที่ผากมาจาก จักประเทศอิหยังแหละสลงก็บ่จื่อเนื่องในวันเกิดลูกสาวของลาวแล้วก็ ผากเงินมาให้อันไปทำบุญ เฮ็ดข้าวปุ้นอันแจกจ่ายนักเรียน เดี๋ยวจะลงสิพาไปเบิ่งเนาะ นี่เฮากามาฮอดบ่อนอันนั้นเลยเนาะ เพิ่นกำลังอันใจอันก้างปลาออกสิเฮ็ดน้ำข้าวปุ้น ไปแจกนักเรียน
กลับบ้านแล้ว
อันนี้ก็
แก้ว
พูดไข่นะ
เงินมา
เด็ดผัก บอกแม่เขาสิเฮ็ดหยังอันเนี้ย
เสียดน้ำกระปุเสียดกระปุนไปแจกนักเรียน วันเกิดลูกเพิ่นอยู่ประเทศสวีเดน
และแล้วผักเงิน
มาลิน
วันเกิดผู้ใด มอรินบอริยูเลีย
นี่ก็เด็ดผักเฮ็ดเหยื่อข้าวปุ้นเนาะ
เออพาไป แล้วก็ไปถ่ายเอาเขาไปเฮ็ดป่านั่น ตัวใดมันงามๆก็ตัดออกตัวใดมัน
บ่เบิดก็ยัง
แม่แม่เจ้าได้นั้นจะชื่อเฮเลอร์ค่ะนมค่ะเด้อ
อยู่พี่ก็เฮ็ดอีก
อืมอืมอืม
นมกล่องใหญ่
เออ
กินข้าวเปียก
โอ้เห็ดกินช่างมาเค็ม
ต้นขี่รถที่ ต้นขี่รถไทยเขาจะไปใหญ่เขาโก
เพิ่นสิตำเฮ็ดน้ำข้าวปุ้น
ปากกูอยากมาเท่าจะเกลือ
ยายก็เบิ่งอยู่
อันนี้คนแก่เบิ่ง เบิ่งลูกเบิ่งลากกว่าฉีคน
ตอนนี้เพิ่นกะ ตำน้ำหนักข้าวปุ้นบ่อันนี้นะพาย
อืม น้ำหนาข้าวปุ้น นี่ก็ช่อยช่อยหัวขาใส่น้ำหนา
ซอยหัวค่ะ อืม ให้มันหอมเนาะ
อืม
บ่ได้ซื้อน้ำหนักก็เฮ็ดเอาเอง
ธรรมชาติเออเห็ดธรรมชาติ
เฮ็ดธรรมชาติ
อ่า
แม่ก็เด็ดจ่อยแล้วนะแม่
กินกำลังอิ่ม
อันนี้เด็ดผักหอม จอยเวีย
ใส่เหยื่อกระปุ้น บ่มีอันปีเนาะ
มีให้แล้วยังบ่ได้มือเช้าผู้แล มือเช้าต้องก็มาทา
เพิ่นกำลังคั่วน้ำข้าวปุ้นเนาะ
คั่วน้ำกะทิใส่ใส่น้ำข้าวปุ้น
เออ เหลืองคักอีหลี บัดเอาอันตัวน่ะมาใส่กระแดงเลยเนาะ
แดงได้คำนี้ได้มีขนมเขียวได้
อืม
ยังทันได้บกค่ะ มันไม่อยากแดงอะไร
ไปหาจองยาวๆมาแต่ก็เจ้ากะฮ้อนเด้อ
พอแล้วทำยังไงได้พ้น
อืม
พูดได้จอง
น้ำเพิ่นต้มไว้เนาะพี่น้อง น้ำปลาบ่น้ำไผ่นี่
เออ
เออ
เอาลงเลย เอาลงแล้วพอแล้วใส่กระเรียกอะไรเนี่ย
น้ำบักหลาย
มันจะขึ้นได้ขนาด
เราใส่ใบขี้หูดพร้อมให้มันหอม ขลนขลนให้มันได้ที่เนาะ <laughs> ขันไผ่แห้งลายมันก็ไหม้หม้อเนาะน้องไผ่
อืม ไฟแพงไม่หม้อหรอกแล้วนี่
แม่ครัว หอมหอมกลิ่นกำลังหอมออกมาเลย
ล้มล้ม
มันกำลังอะนะ กำลังสีได้ที่เลย
เด้มันกำลังเหลือง
อืม ไปเบิ่งเขาใจปลาต่อ
อ๋ออีออนกับอีไข่น่ะ
สิแล้วเลยยังตัวเดียวนะ
อีไข่ยันฮักก็ออกแหละนางเต้นหันเจ้าน้ำตาแตกน้ำตาแตกกับอีออน
เอาเอาขึ้นออกยำใดเฮาหัวยำนั้น ฮักก็ออกแต่ไพ่บ่เดิงได้จังหวะไปเต้นระบง
ไผ่
เออบ่ไข่
เออ
อีออนก็ แอวอะไร
เห็ดยังไม่เท่า เคี่ยวหมาก ไม่เท่ากับเคี่ยวหมากค่ะเบิ่งลูกเบิ่งหลานเห็ดน้ำกระปุ้น
เอาลงหม้อ
ใจปลาแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง
พอพอ ปลากล้าพอแล้ว
เพิ่นก็สิเอาอัน
ปีกลาง
ปลาไป
ปีกลางเบิ่งเด้อ
คั่ว
ไปลง
คั่วเห็ดเหยื่อเห็ดน้ำกระปุ้นหั่นแหละพี่น้อง
อะไร ใส่จังหน่อย มาตามพอมา
ตำเอากระดูกหัวมัน
เน่พอพอพอ
ลุกขึ้นลุกขึ้น
ไล่พอพอ
อะไรผมบอก
ไล่พอเลย มันสิคนพอได้
มากินนะ
อะไร ใช้นู่นนี่
อันนี้กระดูกในขาว
เอาไปเอาเย็นเอาน้ำมันเด้อฮะ กระมัง
มันลงคอดิ
เย็นเอาแต่น้ำมัน
เอาไปคั่วบัดนี้ท่านผู้ชมเอ้ย
หัวเฮียมัน สั่นนะ กระดูกที่มัน
เด็กน้อยเอาไปกินหมดเลยนะ
มาพี่กูเลยนี่ บดหน้าบาลิงเกมมาลง
เพิ่นกำลังอันคั่วอีกหม้อที่สอง กำลังคั่ว หม้อที่หนึ่งแล้วแล้ว หน้าแดงงามเลยดิ หอมหอม ท่านผู้ชม ถ้าหมอกอะ มันก็ตกอัดเลยเนาะ
จิ้มได้หรือบ่นี่
ส่วนผู้นั่นก็
จิ้มได้แล้ว
ล่างเหยื่อพักเนาะ
อ่ะตุ้ยอ่ะ
ตุย
สามโลแล้วได้แหละ
คนๆให้มันได้ที่เนาะพี่น้อง
พากันลากเลยแม่เฮ้ยคกฉากเฮ้ยบัดนี้เก็บบัดนี้
เพิ่นกำลังเติมแป้งนัวลงไป ใส่เบิดบ่ ปอ <laughs> ใส่ลายแซ่บ
มันมนู
ใส่ลายแซ่บลายเนาะนะพ่าย
คนมึงดู จี้มึงดู
มันยังบ่ทันเปื่อยติ
ใส่น้ำห้อนมาห้อน น้ำหั่นก็ใส่คือกัน โอ้ สามโลอะไรนี่
สามโลกู นักเรียนจักคนนี่
เห็ดกินที่เขาแหน่แล้วผู้ใหญ่
เออ เบิ่งเฮาซีมเบิ่ง
เรียนเจ็ดสิบกว่าคน ในคู่ในขี้อีก โน่นแหละ
แซ่บแหละ
แซ่บเลย
อืม แซ่บ
ยังไม่ได้เอาเลือดลงกับลูกชิ้นก็เอาลูกชิ้นกับเลือดลงนี่เต็มหม้อ
เออ เนื้อเพิ่นก็มีเลือดแล้วก็ลูกชิ้นแล้วก็ปลาปลานิล ปลากระซัง เนาะ เอาลงหม้อ
บ้า ตัวนี้แดงแหงเนาะ
อืม
หั่นเขียวเลย นี่แหละ พอแล้ว
แดงงามอีหลี คันสิใส่แต่หม้อเดียวมันก็ย้านมันบ่นัวเนาะนะพาย
เออ เห็ดท้องหม้อหม้อเดียวนี่แหละเห็ดท้องหม้อจะมาแซ่
อืม
หม้อเดียวนี่ ไปตอดฟ้าเลย
ใส่ตอนปลาเนาะ ปลาที่อันซาอ้อตำเมื่อกี้นี่เด้ <laughs>
พี่พรเนี่ยถ่ายคลิปเป้ามันว่า
ฮะ ส่วนอัน ลูกชิ้นกับเลือดมื้ออื่นเพิ่นแล้วเนาะใส่นะพาย เพราะว่ามื้ออื่นแล้วสิเอาไป
เออยังไม่ใส่ตอนนี้
แล้วสิไปจ่ายคน สีแรงๆแล้วจังสิไปซื้ออันเส้นข้าวปุ้น บัดนี้ก็เบิดเพียงแต่เท่านี้ <laughs> จบเลย ตอนนี้สลงกามาหอดเฮือนพิธีเยียบห้อยแล้วเนาะ อันส่วนอันตำข้าวปุ้นตำเหยื่อข้าวปุ้นอีหยังเครื่องปรุงเครื่องหยังมันสลกกับไปบ่ทันเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดจนสิแล้วแล้วสลงกลับไปทันแต่สำนั้น สำหรับคลิปนี้สลงกา ขอจบไว้สำนี้เนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหลงบ้านนาหน่อยเด้อ เพื่อให้สาวหลงได้มีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อๆไป สวัสดีจ้า บ๊ายบาย